iPhone 15 Pro จะไม่ใช้ปุ่มสัมผัส Solid State แล้ว กลับไปใช้ปุ่มกดเหมือนเดิม เพราะเจอปัญหาการผลิต ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวหลายแห่งได้รายงานว่า iPhone 15 Pro จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่ โดยใช้ปุ่มกดแบบสัมผัส Solid State และจะมีระบบแบบสั่นตอบสนองแบบ Haptic Engine แต่ล่าสุดครับก็ดูเหมือนว่า Apple จะเปลี่ยนใจแล้วครับ โดยทางมิงชิ Kuo นักวิเคราะห์รายหนึ่งได้เผยว่า iPhone 15 Pro อาจไม่ได้ใช้ปุ่มสัมผัสแบบ Solid State อย่างที่ลือกันก่อนหน้านี้แล้วครับ และจะกลับไปใช้ปุ่มกดตามปกติแทน เนื่องจากปัญหาบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ ในกระบวนการผลิตจำนวนมากครับ ซึ่งมิงชิ Kuo ไม่ได้ระบุว่าปัญหาที่ว่านี้คืออะไรนะครับ แต่มิงชิ Kuo กล่าวว่า Apple ยังพอมีเวลาปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ iPhone 15 Pro จากยังอยู่ในช่วงกระบวนการการทดสอบทางวิศวกรรม และการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนี้ ก็ไม่น่าจะกระทบกับการผลิต หรือจัดส่งที่วางแผนไว้ครับ นอกจากนี้ทางเจฟพูและเชอรี่ชู นักวิเคราะห์จาก Haitong International Securities ของฮ่องกงก็ได้รายงานไปในทิศทางเดียวกัน โดยทั้งคู่เชื่อว่าปุ่มสัมผัสแบบ Solid State จะพร้อมให้ใช้งานใน iPhone จริงๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ iPhone สิบหก รุ่นต่อไปนั่นเองครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ